ใครจะไปมีความสุขได้ เขาสำรวจมาอันดับหนึ่งในกรุงเทพไม่มีความสุขเลยคำถามคือ แล้วคุณจะทำยังไงให้ตัวเองมีความสุข เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่มีความสุขเลย เพราะว่า ตัวเองป่วยเป็นโรคเงินก็ไม่มี มันจะมีความสุขได้ไงใช่ไหม แล้วที่มันพีคสุดๆเลยก็คือโรคประจำตัวเนี่ยแหละ ขามันบวมใหญ่มากๆอย่างกับเท้าช้าง แล้วมันก็จะมีเป็นตุ่มไปยืนทำงานมันก็ปวดเท้าแล้วตุ่มมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใครจะไปมีความสุขได้ แล้วทีเนี้ยก็เลยไปหาหมอ คุณหมอก็บอกว่าถ้าอยากหายอ่ะต้องมีความสุขนะ เอาละ เอาวะ ถ้ามันหายไม่ต้องมีเหตุผลที่จะมีความสุขอ่ะ ขอแค่อย่างเดียวว่าถ้ามันหายกูก็มีความสุขได้ มันก็เลยทำให้เยียเนี่ยเป็นคนที่สามารถ แค่ดีดนิ้วก็มีความสุขได้ทันที ตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบคิดลบมากๆ อะไรก็แบบปรี๊ดไปหมดอะแต่พอขาบวมปุ๊บ เฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ย มันต้องเปลี่ยน ถ้าคุณอยากมีความสุขนะ วันนี้เยียจะมาแชร์เคล็ดลับให้ 3 วิธี ข้อที่ 1 เราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราอะไม่มีความสุข ข้อที่ 2 เราต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วกับสถานการณ์ตอนนี้ เราก็จะเปิดใจว่าวิธีอะไรก็ได้อะขอแค่ให้เรามีความสุข เราก็พร้อมที่จะยอมทำวิธีที่ 3 ง่าย ๆ เลย พอเราเจอวิธีใช่ไหมเราก็ต้องเต็มที่กับมันน่ะ ยกตัวอย่างเช่นเจอวิธีที่แบบทำให้ตัวเองมีความสุขง่าย ๆ ก็คือชอบดูหนังตลกฮาๆในสารคดี The Secret อะมีผู้หญิงคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งเต้านม วันๆเขาก็ดูหนังหัวเราะจนหายอะ Amazing ไหมเห็นไหมทุกคนว่าความสุขอะสำคัญขนาดไหน สังเกตไหมถ้าวันไหนตื่นมาแล้วแบบอารมณ์บูดหน้าบูดเลยนะ เอาง่ายๆแม่งไม่อยากคุยกับใครเลยอะไม่อยากทำงานคืออย่ามายุ่งกับกูอะเคยเป็นเป้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวโค้ชเยียเองเนี่ยก็เป็นคนที่สามารถพลิกให้ตัวเองมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ เปลี่ยนชีวิตโค้ชเยียไปตลอดกาลโค้ชเยียเห็นคน inbox มาเป็นทุกข์มาก ไม่มีความสุขเลยโค้ชเยียก็เลยอยากจะช่วย คุณมีความสุข ทุกอย่างที่คุณต้องการมันก็จะเข้ามาง่ายขึ้น Class Your Best Version เป็นตัวคุณเวอร์ชันที่ดีที่สุด คุณเคยถามตัวเองไหมว่าตัวเองเวอร์ชันที่ดีที่สุดเป็นยังไง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตนะคะ แนะนำให้มาเรียนคลาสนี้ ราคาเต็มคลาสนี้ 9,900 บาท แต่ช่วงนี้ราคา 3,500 บาทเท่านั้นอะถ้าใครมีปัญหาการเงินนะโค้ชเยียเข้าใจ สามารถผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้ ผ่อนสูงสุด 10 เดือน ถ้าคุณอยากมีความสุขกับชีวิต อยากเปลี่ยนชีวิต อยากสร้างผลลัพธ์ก็ทักมา สุดท้ายนี้อยากถามคำถามหนึ่ง คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วได้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะโค้ชไปเล่นน้ำก่อนนะคะ Your best version.